หลังจากเรียนกับคุณครูแล้ว สนุกมากเลย และเข้าใจดีด้วย
นายสราวุฒิวิสาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนมะยางกมสามสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่งนะครับ ก็ปัญหาทางวิชาการส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งโรงเรียนของเราก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ก็มีคุณครูไม่ครบชั้นนะครับ
สอนทุกวิชาครับ
ปัญหาเป็นยังไงบ้างครับ
เด็กที่ขาดความอุ่นจากผู้ปกครองคือปกครองแตกแยกประมาณนี้ครับ ค่อนข้างต่ำค่อนข้างต่ำนะครับ เราก็หาวิธีทางแก้ไขอยู่ครับณตอนนี้
สอนอยู่ชั้นป สี่ และป ห้า ค่ะสอนสอนควบชั้นค่ะ ปัญหาที่ที่สอนควบชั้นนะคะ คือบางเนื้อหาที่สอนเนื้อเรื่องเดียวกัน เช่นอย่างภาษาไทยเหมือนกันก็จะเป็นพวกคำควบกล้ำพวกอะไรเงี้ยจะสอนพร้อมกันได้ แต่คือถ้าเป็นคณิตศาสตร์ ก็จะมีบางเรื่องที่ไม่ตรงกันก็ต้องสอนทีละชั้น โดยให้สอนชั้นหนึ่งจบก่อนแล้วค่อยให้เขาทำใบงาน แล้วก็ไปสอนอีกชั้นหนึ่งในเวลา
ปัญหาการเรียนนะคะก็คือจะมีนักเรียนอ่าในห้องนี่มีหกคนจะมีอย่างน้อยสองคนค่ะที่จะค่อนข้างช้ากว่าเพื่อนนะคะผล เอ็น ที ค่อนข้างน้อยค่ะมาผลการเรียนก็ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะของ เอ็น ที ก็ถือว่าต่ำค่ะในเทอมนี้ก็คิดว่าจะแก้ไขปัญหาโดยการ สอนเนื้อหาให้จบภายในหนึ่งเทอมแล้วก็ภายในเทอมสองก็จะเป็นการติว เอ็น ที ค่ะ
ครูที่ดีต้องสอนเด็กให้ก้าวไกล นั่นคือหัวใจการศึกษาไทยพัฒนา
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับขณะนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนบ้านดอนมะยางกมสามนะครับ จังหวัดยโสธรเขตหนึ่งนะฮะ เราจะเริ่มต้นโดยการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายคน สำหรับนักเรียนที่มีพื้นฐานดีแล้ว เราก็ส่งเสริมให้ผู้เรียนค้นคว้าสรุปสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองทำเป็นหนังสือเล่มเล็ก หลังจากนั้นก็เข้าพบครูผู้สอนแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับงานของตนเอง อธิบายให้คุณครูฟัง หลังจากนั้นนะครับคุณครูครับก็ให้นักเรียนได้นำเสนอแนวคิดของตนเอง ข้อค้นพบของตนเองที่หน้าชั้นเรียนให้เพื่อนๆฟัง และสำหรับนักเรียนที่เรียนอ่อนนะครับคุณครูครับ เราก็จะต้องมอบกิจกรรมที่สอดคล้องกับพื้นฐานของเขา ให้เขามีพื้นฐานที่ดีก่อน แล้วจึงส่งเสริมเขาให้เรียนรู้ด้วยตนเองต่อไป
ครับเท่าที่ผ่านมานะครับโรงเรียนก็ได้ส่งเสริมนักเรียนหลายรูปแบบนะครับ แต่ว่าผลการเรียน ของนักเรียนก็ยังไม่สามารถที่จะสูงเท่าไหร่นะครับ ผลสัมฤทธิ์ก็ยังต่ำอยู่ ครับ การพัฒนาแบบ on the job training เป็นแนวคิดที่ทำให้คุณครูไม่ทิ้งชั้นเรียน คาดว่า ทฤษฎีนี้คงจะสามารถที่จะพัฒนาต่อยอด แล้วก็ทำให้โรงเรียนเรามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ที่สูงขึ้น
ในการที่อบรมนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ เพราะเราคิดว่าหลังอบรมแล้วมีการประชุมนิเทศติดตามผลทางออนไลน์นะครับ เพราะเพราะเชื่อได้ว่าเด็กจะดีขึ้น เพราะได้คุยได้ปรึกษาได้รับการชี้แนะจากผู้เชี่ยวชาญอยู่ตลอดเวลา
ได้อบรมแล้วนะคะ ก็จะมีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันทางออนไลน์นะคะ ซึ่งทางโรงเรียนของเราก็ได้เลือกเป็นวันจันทร์เวลา แปดโมงถึง แปดโมงครึ่งนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนคุณครูทุกท่านมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ โครงการ On the Job Training Model นี้ มันมีจุดประสงค์ที่สำคัญก็คือ ต้องการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ให้โอเน็ตเต็มร้อยอย่างน้อยหนึ่งคนต่อหนึ่งโรงเรียน ในวิชาที่ผู้เรียนถนัดและสนใจ และการที่จะทำเช่นนั้นได้ นักเรียนที่เก่งมีพื้นฐานดีแล้ว จะต้องได้รับการส่งเสริมให้เรียนรู้ด้วยตนเองให้เป็น และสามารถเรียนจบหลักสูตร ก่อนเวลาที่หลักสูตรกำหนดไว้อย่างน้อยหนึ่งภาคเรียน และมีเวลาทบทวนเนื้อหาตามหลักสูตรและทำข้อสอบ ก่อนถึงเวลาสอบอย่างน้อยหนึ่งภาคเรียนเช่นกัน สำหรับนักเรียนที่เรียนอ่อนนะครับคุณครูครับ เราก็จะมอบกิจกรรมที่จะช่วยส่งเสริมสร้างเสริมพื้นฐานของเขาให้ดีขึ้น แล้วค่อยส่งเสริมเขาให้เรียนรู้ด้วยตนเองต่อไป
หลังจากเรียนกับคุณครูแล้ว สนุกมากเลย และเข้าใจดีด้วย
ขอขอบคุณภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นเพื่อชี้นำแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทย